สวัสดีพี่น้องเมืองไทย เมืองนอกเมืองนาทุกทุกท่านครับ ชายพนมมาแล้วมาแล้วพามาเมืองต้นบักเขือหน้าบ้าน ซึ่งปลูกไว้ ก็แปลกใจซะเหลือเกิน แปลกใจซะเหลือเกิน เนื่องจากมีหน่วยให้กินนะครับ เนี่ย เป็นลูกที่หวานฉ่ำเลยนะครับ เนี่ยมะเขือ บักเขือหน้าบ้าน ปลูกทิ่มใบปัดได้กิน ปลูกทิ่มใบปัดได้กินดกสากลากอยู่พี่น้องเอ้ย เมืองแต่ละมีแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเอ้ยมามึงนี่ แจวดังปะ เปาะ ยำดังเปาะเปาะพี่น้อง ครับโอ้มามึงหน่วยใหญ่ๆก็บ้านข้างๆเพิ่นก็มาขอไปแจวนะครับนี่ นี่มื้อแรกสิยำนี่หน่วยนี่ ยำดังเปาะเปาะ แจวปนแจวพริกเนาะพี่น้อง แปลกอีหลี ปลูกทิ่มใบปัดได้กินนี่จอเต็มอยู่ นี่ ปลูกทิ่มใบปัดได้กิน เฉพาะบักเขือเนาะให้มึงเฉพาะบักเขืออย่างอื่นไม่ถ่ายเพราะว่า เราเจาะจงเฉพาะมะเขือนี่คือเป็นดอกเด้อชายพนมเด้อ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะครับ ก็คือมึงกันไปดนๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับเพื่อนเก่าๆนะครับ ที่เคยติดตามกันอยู่ก็ยังอยู่คือเก่าครับว่างเวลาใดค่อยไป หรือว่าเพิ่นว่างเวลาใดก็มานะครับเพิ่นบ่ว่างก็บ่เป็นหยัง เอาที่เพิ่นสะดวกนะครับเฮ็ดแบบสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากัน อืม เอาสสบายใจทุกทุกฝ่ายเด้อพี่น้องเฮ็ด YouTube เนาะ เฮ็ดไปให้มันม่วนใจไป นะครับ กลับไปช้าแหน่ไปไวแหน่แล้วแต่เวลามันบ่เท่ากัน มีเวลาก็เปิดไปจวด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  เปิดมึงคือกันมึงแหน่ เออมึงไปนำเฮ็ดงานไปนำก็เอาที่สะดวกนะครับ คือเก่าคือเก่าพี่น้อง อ่ะมันสิยาวจะสิเว้าหลาย มื้อนี้ก็มาให้มึงบักเขือ อัศจรรย์แท้ๆดกดกปลูกไปก็ได้กิน ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ